สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ค่ะวันนี้ Tuk breezy นะคะ มีแก้ว แก้วชงนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้แก้วชงนะคะ สามารถ ทักทายเข้ามาได้นะคะ ค่ะกล่องนี้ มีหกชิ้นค่ะ หกชิ้นหกใบนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มี มี มีขีดบอกนะคะ ปริมาณปริมาตรนะคะ นี่นะคะ เป็นแก้วของคาร์เนชั่นนะคะ ค่ะใช้ดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีไม่เยอะนะคะ นะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลส่งได้หมดส่งได้หมดค่ะ นะคะ นี่นะคะ ดู นี่นะคะ เราต้องมีติด ร้านไว้หลายๆแก้วนะคะ มีแล้วก็สามารถมีอีกได้นะคะเผื่อฉุกเฉิน ใกล้หน้าร้อนแล้วนะคะ หน้าร้อนแล้วก็จะขายดีกว่าเดิมนะคะ แก้วต้องมีสำรองนะคะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ